สวัสดีค่ะ ต่อคลิปสองนะคะ เดี๋ยวจะอุ้มให้ดูทีละตัวนะคะ ลูกค้าเนอะเอ่อทั้งสามคอกนะคะสามคอกแม่ละหกตัวก็มีทั้งหมดสิบแปด สิบแปดตัวนะคะ มีทั้งตัวผู้ตัวเมียนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีว่างอยู่นะคะ ว่างเปิดจองอยู่สนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะเอ่อสำหรับคอกแม่มะลินะคะมะลิสองเนอะก็จะว่างเปิดจองผู้สามเมียสามนะคะ วันนี้ได้สิบสามวันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวอุ้มให้ดูทีละตัวนะคะ โอเคเนาะก็ตัวผู้ค่ะ ตัวเมียค่ะ ตัวเมียค่ะ ตัวผู้ค่ะ ตัวเมียค่ะ ตัวผู้ค่ะเนาะน้องหมาจะสามารถเลือกเลือกตัวได้ตอนอายุ สี่สิบ วันนะคะ ลูกค้าเพราะตอนนี้ก็เหมือนเหมือนกันหมดเนาะก็เดี๋ยวจะผูกเชือกให้แล้วก็เลือกตามคิวที่จองไว้นะคะ โอเคเนาะข้อที่สองนะคะเออแม่สำลีนะคะ ลูกค้าเนาะ ชุดนี้แม่สำลีนี่ได้สิบสองวันแล้วนะคะเนาะ อ่าตัวแรกนะคะ ตัวผู้ค่ะ ตัวเมียค่ะ ตัวผู้ค่ะ ตัวผู้ค่ะ แข็งแรงกันดีทุกตัวนะคะ ตัวผู้ค่ะ ตัวเมียค่ะสำหรับคอกแม่สำลีนี่ยังว่างอยู่เออ ผู้สองเมียหนึ่งนะคะ ว่างเปิดจองนะคะ คอกแม่มะลินี่ว่างผู้สามเมียสามนะคะอ่าต่อไปแม่ฮาน่านะคะ อ่าตัวเมียค่ะ ตัวแรกเนาะตัวที่สอง ตัวเมียค่ะ ตัวที่สามตัวเมียค่ะ ตัวที่สี่ตัวผู้ค่ะ ตัวที่ห้าตัวเมียค่ะ ตัวที่หกนะคะ ตัวเมียค่ะคอกแม่ฮาน่านี่วันนี้ได้เออสิบเอ็ดวันแล้วนะคะ ลูกค้าเนาะว่างเปิดจองตัวเมียสี่ตัวนะคะสำหรับคอกนี้เนาะเออนี่นะคะ แม่ฮาน่าแม่สำลีนะคะ แม่ฮาน่าว่างสี่นะคะ แม่สำลีว่างผู้สามเมียหนึ่งนะคะ ส่วนแม่เออมะลิสองนี่ว่างตัวผู้สามตัวเมียสามนะคะ ลูกค้าสนใจก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ น้องจะพร้อมย้ายบ้านนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด มิถุนาเป็นต้นไปนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้อีกทีหนึ่งนะคะสำหรับแต่ละคอกนะคะ โอเคเนอะตามนี้นะคะ น้องแข็งแรงดีทุกตัวนะคะนะคะ ทั้ง สิบแปด ตัวนะคะสามคอกนะคะ โอเคเนอะก็ขอบคุณมากค่ะ